สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์แตงโมแสนอร่อยกันนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ จานกระดาษ กระดาษสีตัดเป็นชิ้นเล็กๆ กาว กรรไกร และปากกาเคมีสีดำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆได้ตัดจานกระดาษแบบนี้แล้วนะคะ เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ จากนั้นค่ะ ใช้ปากกาเคมีนะคะ วาดแบ่งระหว่างเปลือกแตงโมกับเนื้อแตงโมค่ะ ด้านบนจะเป็นเนื้อแตงโมนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นอะไรคะ เปลือกแตงโมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะทากาวนะคะ ติดลงไป ด้านล่างนี้เราจะเป็นเปลือกแตงโมนะคะ เด็กๆต้องติดสีอะไรคะ เด็กๆสังเกตที่เปลือกแตงโมสิคะ สีอะไร ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องติดสีเขียวนั่นเองนะคะ ติดลงไปเลย ค่อยๆติดนะคะ ติดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะได้เปลือกแตงโม หลังจากที่เด็กๆนะคะ ติดเปลือกแตงโมเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาติดที่เนื้อแตงโมกันค่ะ ทากาวเลยค่ะ แต่เอ๊ะ เนื้อแตงโมสีอะไรนะ สีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สีแดง เด็กๆใช้กระดาษสีแดงติดลงไปเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆแตงโมจะต้องมีอะไรด้วยคะ ใช่แล้วค่ะ แตงโมจะต้องมีอะไรนะ เม็ดเล็กๆ สีดำๆแบบนี้ เด็กๆใช้ปากกาเคมีนะคะ วาดเม็ดได้เลยค่ะ กี่เม็ดก็ได้นะคะ ตามใจชอบ 1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วค่ะ น่ารักไหมคะเด็กๆ ขอให้เด็กๆสนุกกับการทำนะคะ บ๊ายบาย